ภาคอีสานยังคงหนาวเย็นค่ะ มีราษฎรในหลายจังหวัดเลย โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลที่ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวเย็น ทางทหารก็ไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้ไปมอบผ้าห่มกันหนาวช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ ที่วัดดอนน้อย ตำบลน้ำมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกณัฐฐาภูมินิกร ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้จัดกำลังและเจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของทางหน่วยดำเนินการจัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวจากกองบัญชาการกองทัพไทย ไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นโดยวันนี้นะคะก็มีการไปมอบผ้าห่มกันหนาว 150 ผืน ให้กับประชาชนผู้สูงอายุ นักเรียนและพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่ตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อค่ะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวค่ะ
โดยการมอบผ้าห่มกันหนาวครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่2ค่ะโดยก่อนหน้านี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้มอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน 80 ผืนให้กับประชาชนผู้ประสบภัยหนาวที่โรงเรียนถ่อนวิทยาตำบลบ้านถ่อนอำเภอท่าบ่อเพื่อเป็นขวัญและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ